วันนี้เราจะมาทำคลิป random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า คุณชนะแบบไม่เหนื่อย ศัตรูของคุณ คนที่คิดร้ายคุณ คนที่เป็นคนที่ เคยทำให้คุณเดือดร้อน คนที่เคยพูดจาทำร้ายจิตใจคุณ คนที่เคยบูลลี่คุณ คนที่เคยทำให้คุณเดือดร้อน คนที่เคยทำให้คุณเสียใจ คนที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณน่ะ ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย เขาดวงซวย ดวงตก สาหัสสากรรจ์เหลือเกิน ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่า บุคคลผู้เนี้ย เขาทำอาชีพอะไร ใบแรกนะคะ ไพ่เนี้ยเป็นไพ่ เนี่ยเห็นไหม sexual เนี่ยคือ เป็นเพศที่สาม ตุ๊ด กระเทย ทอม เกย์ เลสเบี้ยน จริงๆอ่ะ คือ ทุกคนน่ะ จะต้องเคยมีเพื่อนเป็นตุ๊ด เป็นทอม เป็นเกย์อ่ะ เนี่ย คนที่เป็นตุ๊ด เป็นเกย์ หรือเป็นทอมเนี่ย ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย เขาดวงตกหนักมากเลย ก็ไม่รู้ทำไมอ่ะ แต่ว่าเขารู้สึกว่า คุณเป็นต้นเหตุทำให้เขาเดือดร้อนอ่ะ ธารน้ำแข็ง เป็นหมายความว่า ชีวิต ของบุคคลผู้นี้ เหมือนเดินบนธารน้ำแข็งอันเย็นเฉียบ คนคนนี้ตอนนี้ชีวิตเขาแย่มากเลย ชีวิตเขาเนี่ยเหมือนเดินบนธารน้ำแข็งอะ ธารน้ำแข็งคืออะไร ประเทศไทยมันไม่มีหรอก เกาหลีใต้อะไรแบบเนี้ย ทางญี่ปุ่นนะมี ธารน้ำแข็งเนี่ยพอเริ่มเข้าหน้าร้อนนะ ต้องเดินบนธารน้ำแข็งแบบระวัง ไม่งั้นน่ะจะจมลงตาย ชีวิตของเขาอ่ะเหมือนเดินบนธารน้ำแข็งอ่ะ ถ้ากระทืบเท้าแรงเกินไปก็อาจจะ ร่วง คือถ้าจมลงในธารน้ำแข็งเนี่ยโอกาสตายเนี่ยสูงมากเลยนะ เพราะว่าแรงดันน้ำอ่ะมันจะดันดันดันคนคนนั้นเนี่ยให้ไหลไป แล้วก็จะตายเพราะหายใจไม่ออกแล้วก็ความหนาวเย็น คนคนนี้เป็นเพศที่สาม เกย์ คุณเคยมีแฟน เป็นเพศที่สามไหมล่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นแบบดูภายนอกก็ผู้ชายอ่ะ แต่จริงๆมันเป็นเกย์อ่ะ คนคนนี้เขาชีวิตของเขาตอนนี้กำลังแบบ ชีวิตเขาแย่ แย่มาก เหมือนชีวิตเขาตอนนี้กำลังตกต่ำมากอ่ะ อันนี้หมายถึงคนที่ มีจิตศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เอ๋มองว่าคนคนนี้ชีวิตเขากำลังแย่ แล้วเขาอ่ะไม่มีที่พึ่งทางใจอ่ะ เขาเลยผันตัวเองอ่ะไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์พวกหมอผี ร่างทรง ในขณะที่คุณเนี่ยเป็น beautiful girl อ่ะ คุณสวยมาก คุณเป็นคนที่หน้าตาสวยนะ คุณเป็นคนที่ทำงานอยู่กับบ้าน อาจจะเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านหรืออยู่ดูแลบ้าน บุคคลผู้นี้อันนี้หมายถึงคนที่มีสติวิปลาสเสียสตินะ เห็นไหม Insanity ก็มาจากคำว่า insane ที่แปลว่าวิปลาส บุคคลผู้นี้เป็นคนป่วยที่มีอาการทางจิต และก็กินยาทางจิตเวชอยู่ คนคนนี้เป็นคนที่มีอาการป่วยทางจิต ก็ไม่รู้ทำไมนะ แต่เอ๋มองว่าคนคนนี้ อายุน้อยกว่าคุณนะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณอะประมาณปีหนึ่งอะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่มีสติไม่ค่อยสมประกอบอะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเดือดร้อนด้วย เนี่ย เหมือนเขามีความคิดอยากจะทำร้ายร่างกายคุณอะ แล้วคนคนนี้เป็นคนเจ้าเล่ห์ด้วยนะ เป็นคนที่แบบในหัวในสมองเนี่ย มีแต่แผนการร้ายอ่ะ เหมือนแมงมุมอ่ะ ที่ว่ามันชักใยเพื่อดักเหยื่อ คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะ อาจจะปีสองปีเนี่ยแหละ คุณเป็นคนที่ฉลาด มีสติปัญญาทางธรรม แล้วก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์อ่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านยิปซี นี่คือหมอดูยิปซี คุณเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านไพ่ยิปซี คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญด้วยนะเนี่ย โอ้ยคนคนนี้มันเป็นคนที่ขี้ขลาด ไอ้พวกนักเลงกระจอก ไอ้พวกขี้ขลาด คนคนนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับไอ้นี่นะ ขายปลา ขายอาหารทะเลอ่ะ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับขายอาหารทะเล ขายปลาอะไรพวกเนี้ย เอาเป็นว่าคนคนนี้ เขา เป็นเพศที่สาม ตุ๊ดกระเทยทอมเกย์ดี้เลสเบี้ยนอะไรก็ได้ เรามา ดูขยายนะ ว่า คนที่เคยเป็นศัตรูกับคุณ คนที่เคยเป็นศัตรูกับคุณแล้วตอนเนี้ย พ่ายแพ้ค่ะ พ่ายแพ้บุญบารมี พ่ายแพ้ในบุญญาบารมีของคุณเนี่ย มีใครบ้าง คนแรกนะคะ เห็นไหม Crying to the past เป็นคนที่ชอบเอาเรื่องในอดีต เนี่ย เป็นคนที่มีอาการทางจิตน่ะชอบเอาเรื่องในอดีตเก็บมาคิดทำร้ายตัวเอง เหมือนคนคนนี้ขังตัวเองไว้ในกล่องอ่ะ เป็นกล่องความทรงจำที่เลวร้ายอ่ะเป็นรูปปากคนด่าแบบว่า บุคคลผู้นี้เป็นคนที่มีอาการทางจิต ชอบเอาเรื่องในอดีตเก็บมาคิดทำร้ายตัวเอง ก็คือเป็นคนที่สติไม่ค่อยดี เป็นผู้ป่วยจิตเวช เป็นคนบ้า บ้าหนักด้วย บุคคลผู้นี้เป็นคนที่มีอาการทางจิตน่ะแล้วคุณก็ ดันไปรู้จักกับคนที่มีอาการทางจิต ถ้าคุณไม่ไปกระตุ้นเขาอ่ะเขาก็จะไม่คิดมากแต่ถ้าคุณไปกระตุ้นเขาเนี่ย บางทีอ่ะคนที่มีอาการทางจิตเวชน่ะ คือจะไม่เหมือนคนปกติคนปกติเนี่ยเวลาโดนเจ้านายด่า หรือว่าเวลาเจอกดดันน่ะเขาก็ยังทนได้ แต่บางคนเนี่ย เจอมิจฉาชีพมาไถเงิน บางคนเจอมิจฉาชีพเนี่ยมาไถเงิน รู้ป่ะมันทำไง ขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบ เอาปืนยิง เลย ทั้งที่ไม่ใช่ร้านของตัวเองนะ เป็นลูกจ้างร้านหมูกระทะ แล้วก็มีตำรวจสองคนน่ะมาไถตังค์ แล้วพอตำรวจขับมอเตอร์ไซค์ออกไปอ่ะไอ้ลูกจ้างสองคนเนี้ย ขับมอเตอร์ไซค์ตามเลยแล้วก็เอาปืนยิงจ่อหัวตำรวจตายไปคนหนึ่ง และหลังจากนั้นมันก็หนีไปเพราะว่าไม่ใช่คนไทยเป็นพม่า คนคนนี้เป็นคนที่มีอาการทางจิตน่ะ แล้วก็น่าจะเป็นหนักด้วยนะ เป็นมานานแล้ว คือบุคคลผู้นี้เนี่ยนะ เขามีอาการทางจิตมานานแล้วล่ะ แล้วก็ ตัวคุณเองอ่ะชอบไปเที่ยว แล้วก็ คุณก็มีโชคมีลาภ ถูกหวย ตอนนี้คุณพยายามจะ ตอนนี้เหมือนคุณน่ะ พยายามจะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วคุณก็ ไม่ชอบให้ใครมา มันเหมือนกับว่าคนคนนี้เขาจะทำตัวเป็นจอมบงการน่ะ ชอบควบคุมอะไรสักอย่าง บุคคลผู้นี้ อาจจะเป็นคนที่ เกิดในเดือน ตุลาคม คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในเดือนตุลาคม หรือเดือนมกรา ตุลามกราเนี่ยได้ เขาเป็นคนที่ มีเงินอยู่นะ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ แต่เป็นคนที่ เขามีอาการทางจิตมานานแล้วอะเป็นคนที่มีอาการทางจิตมานานแล้ว รักษาไม่หาย แล้วดูเหมือนคุณเนี่ยก็ ตัดความสัมพันธ์เนี่ยใช้กรรไกรคนคนนี้มีอาการทางจิตมานานแล้วล่ะ นานตั้งเป็นมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่น แล้วคุณก็เลิกคบไปแล้ว คนคนนี้อาจจะเกิดเดือนมกราหรือเดือนตุลานะ คนคนนี้ทำงานเป็นพวกไอเนี่ย นายหน้าขายบ้านนายหน้าขายที่ดิน นายหน้าขายรถ คนคนนี้ทำงานเป็นเซลล์ขายบ้านเซลล์ขายรถ นายหน้าขายคอนโด นายหน้าขายบ้านนายหน้าขายรถเซลล์ขายคอนโด คนที่เป็นเซลล์ขายพวกอุปกรณ์การแพทย์เซลล์ขายยา คนคนนี้ทำอาชีพเป็นเซลล์ อาจจะเป็นเซลล์ขายยาเซลล์ขายพวกเครื่องสำอางก็ได้นะเซลล์ขายเครื่องสำอางราคาแพงจากต่างประเทศ เขาเคยเป็นเพื่อนที่ดีของคุณนะ แล้วเขาก็ คนคนนี้เคยเป็นเพื่อนที่ดีของคุณนะแล้วเขาช่วยเหลือคุณมาเยอะอะ ในอดีตอะเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยเยอะแบบเยอะมากๆอะ แต่เขาก็ทำให้คุณเดือดร้อน เป็นคนที่เคยช่วยเหลือคุณน่ะแต่ก็ทำให้คุณเดือดร้อนด้วย นี่คือการเตือน warning you of a problem บุคคลผู้นี้เป็นเพื่อนที่ดีช่วยเหลือคุณก็เยอะแต่เขาก็ทำให้คุณเดือดร้อนแล้วคุณก็เดือดร้อนหนักด้วยเพราะคนคนนี้ คนคนนี้เป็นพวกเซลล์ อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะ พ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ยพ่อค้าแม่ค้ามันก็คือเซลล์อะแหละเซลล์ก็คือพ่อค้าแม่ค้า เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นแม่ค้าขายปลาหมึกเป็นแม่ค้าขายเครื่องสำอางเป็นเซลล์ขายอาหารเสริมแบรนด์ชื่อดังดีไอคอนอะไรแบบเนี้ย เขาเคยเป็นเพื่อนที่คุณรักเขาช่วยเหลือคุณก็เยอะ แต่เขาเป็นคนที่มีปัญหาส่วนตัวแล้วก็ทำให้คุณเดือดร้อน ตอนนี้เขาก็ยังเดือดร้อนอยู่ ตอนนี้เขาก็มีปัญหาอยู่ กำลังมีปัญหาเลยแหละ เขาอยากจะขออโหสิกรรมกับคุณนะคนคนนี้ ตอนนี้เขาดวงไม่ค่อยดีไม่สบายป่วย เขาอยากจะขออโหสิกรรม ตอนนี้ความเป็นอยู่ของเขาลำบากมาก โหมีปัญหาเรื่องการเงินหนักมากเลยนะ Broken Bridge เนี่ย สะพานหักโห ตอนนี้คนคนนี้เขากำลังดวงตกดวงซวยมีปัญหาชีวิตหนักหนาสาหัสเหลือเกิน เขากำลังดวงตกหนักมากอะ ถึงขั้นเนี่ยเหมือนสะพานหักเลยอะเหมือนชีวิตของเขาเนี่ยเมื่อก่อนเคยดีตอนนี้พังแล้วอะไรแบบเนี้ย ผู้หญิง มีท้อง เป็นผู้หญิงที่มีลูกแล้ว แล้วก็ เป็นผู้หญิงที่มีลูก ดุเหมือนเสือ มองคุณเป็นคู่แข่ง ดุเหมือนเสือมองคุณเป็นคู่แข่ง ทั้งๆที่คุณเนี่ยไม่ได้ เป็นคนที่คิดไปเองอ่ะคือคุณน่ะไม่ได้เป็นอันตรายอะไรกับเขา เขาอ่ะอันตรายกับคุณแต่คุณไม่ได้อันตรายกับเขา คุณมีความมั่นคงในชีวิต โอ้เป็นผู้หญิงนะ เนี่ยเป็นผู้หญิงหน้าตาดีด้วยแล้วก็ มีไข่ในรัง3 ใบ ผู้หญิงคนนี้ ก็เป็นผู้หญิงหน้าตาดีนะแต่ฐานะยากจน เนี่ย ผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่มีลูกแล้ว เป็นคนที่มีลูกแล้ว เขาต้องการผลประโยชน์จากคุณ ผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนคุณ ผู้หญิงคนนี้ต้องการผลประโยชน์จากคุณผู้หญิงคนนี้ คือเพื่อนของคุณเนี่ยแหละ เป็นเพื่อนที่มีลูกแล้วอ่ะ คุณอย่าไว้ใจคนคนนี้นะ เพราะว่าคนคนนี้เขาเข้ามาหาคุณเพราะหวังผลประโยชน์ เหมือนเขาต้องการ คนที่จะให้ความช่วยเหลือกับเขาอ่ะ คุณต้องปกป้องตัวเองนะ คุณต้องปกป้องตัวเองอ่ะ คนคนนี้เวลาเขาโกรธขึ้นมาเนี่ยนะเขาจะเหมือน สายฟ้าฟาดเนี่ย lightning คนคนนี้เวลาเขา บุคคลผู้นี้เขาเป็นเพื่อนคุณน่ะแต่เขามีลูกแล้วอาจจะมีลูก2 คน 3 คนอะไรของเขาอะ เวลาเขาโกรธขึ้นมาเนี่ยเขาจะทำลายทุกอย่าง เป็นคนที่ เวลาโกรธขึ้นมาเขาจะทำลายทุกอย่าง คุณกับเพื่อนคนนี้ เคย คิดว่า ไพ่มันบอกว่าให้ระวังเพื่อนอะ คือคุณกับคนคนนี้ อาจจะเคยสนิทกันมาก่อน แล้วหลังจากที่คนคนนี้แต่งงานมีครอบครัวไปอ่ะ ก็ ห่างเหินกับคุณ เมื่อเขาห่างเหินกับคุณเนี่ย คุณก็ ชีวิตคุณดีขึ้นอ่ะ เหมือนคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยเรียนมหาลัยเดียวกัน หลังจากเรียนจบเนี่ย คุณก็แยกย้ายไปมีชีวิตของแต่ละคน คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นในขณะที่ตัวเขาเองอ่ะ ไม่มีความสุข ตั้งแต่มีลูกเนี่ย โคตรลำบาก อาจจะเป็นเพราะว่าคนคนนี้เขามีชีวิตที่ ลำบาก เพราะว่า ตัณหาราคะ เป็นคนที่มีตัณหาราคะมาก เหมือนเขาก็ คาดหวังว่าคุณจะช่วยเหลือเขานะ แต่กลายเป็นว่าไม่อะ คุณมองว่าบุคคลผู้นี้เขาก็ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากอะยังมีข้าวกิน ยังมี คือคุณมองว่าคนคนนี้เขาก็มีบ้านอยู่ มีข้าวกิน ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร อีกอย่างหนึ่งตัวคุณเองก็เป็นคนที่ทำงานหนักเหมือนมดเนี่ย work ตัวคุณเองก็เหนื่อย คุณไม่อยากสนใจอะไรทั้งนั้น เพราะตัวคุณเองก็เหนื่อย ชีวิตคุณก็ไม่ได้ง่าย ชีวิตคุณไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะ กว่ากุหลาบมันจะโตได้มันก็ต้องอาศัย น้ำรด คุณมองว่าคนคนนี้จะเอาปัญหามาให้คุณอะ ซึ่งตอนนี้ชีวิตคุณเนี่ยแฮปปี้ดี คือคุณไม่เข้าใจอะว่า เวลาเขาเดือดร้อนอะ เขา เวลาคนคนนี้เดือดร้อนอะ เวลาบุคคลผู้นี้เดือดร้อนอะ เขาจะเอาปัญหามาให้คุณ เวลาตัวเองมีความสุขก็ไม่ติดต่อโทรมา แต่พอตัวเองเดือดร้อน พอตัวเองมีปัญหา ก็มา เวลามีเงินก็ไม่มา เวลาไม่มีเงินก็มาหา เวลาเดือดร้อนก็มา ทำให้คุณเดือดร้อน เวลามีเงินก็ไม่ยอมเอาเงินมาคืน เวลาตัวเองเดือดร้อนก็มาหาคุณ เป็นเพื่อนที่ดีมากจนคุณรู้สึกว่าไม่อยากให้เขากลับเข้ามาในชีวิตอีก แล้วด้วยกรรมที่ว่าคนคนนี้ทำอ่ะมันก็ทำให้เขาเนี่ย มีชีวิตที่ ยากลำบาก ด้วยกรรมที่เขาทำอ่ะคนคนนี้ก็มีชีวิตที่ยากลำบาก แต่คนที่เดือดร้อนหนักที่สุดนั่นก็คือคนที่กรรมเยอะที่สุด เวรกรรมที่คนคนนั้นทำอ่ะมันก็ส่งผลให้บุคคลผู้นี้ จิตวิปลาส อินสเนะเนี่ยเขาเรียกว่าแบบเป็นพวกสติแตก รูปอื่นเนี่ยเขายังเฉยๆนะ ก็ยังเป็นเต่าก็มันก็คลานของมันไปเรื่อยอ่ะผู้หญิงคนนี้เขาก็นั่งอดทนอดทนอดทน เขาก็ต้องอดทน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  ผู้หญิงคนนี้เขาต้องอดทนอดทนอดทนอันนี้ก็เต่ามันก็คลานของมันไปเรื่อยๆคือคนที่เขาแพ้คุณเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แพ้เพราะ คุณไปแช่งเขาหรอกแต่เขาแพ้เพราะว่า เวรกรรมมันตามสนองเขาให้ เขาต้องได้รับความ ลำบาก บุคคลผู้นี้มีชีวิตที่ลำบากเพราะว่า มันทำตัวมันเอง ได้ไพ่ดีทั้งนั้นเลย เนี่ยมีคนนินทาว่าร้าย คุณจะสวย มีมิตรสหายมากมาย คุณจะสวยขึ้น คุณจะมีมิตรสหายมากมาย มีคนอิจฉาริษยา ให้ระวังเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำ มีคนใส่ร้ายป้ายสี คุณดูดีขึ้นคุณสวยขึ้น คุณมีเงินแล้วคุณก็สวยขึ้น มีเสน่ห์ สวยขึ้นรวยขึ้น ให้ระวังโดนของ มีคนแอบดูคุณด้วย ความอิจฉาริษยาแล้วก็สายตาที่ไม่เป็นมิตร บุคคลผู้นี้ เป็นพวกอสูร เนี่ยเป็นยักษ์เป็นมารขี้อิจฉาเนี่ยคุณมีตังเนี่ยแล้วคุณแบบโอ้โหแบบสดใสเงี้ยแบบมันคือ ก็แค่ว่าเขาอิจฉา โดยรวมอ่ะคือ โดยรวมเลยนะ ทุกคนเลยอะ ที่ว่ามีจิตอิจฉาเนี่ย เขาจะไม่มีความสุขในชีวิตอยู่แล้ว บางคนน่ะอาจจะเก็บอารมณ์อยู่ บางคนเก็บอารมณ์ไม่อยู่ บางคนอิจฉาแบบเปิดเผย บางคนเนี่ยนิสัยอิจฉาแบบเปิดเผย เวลาเจอคนที่สวยกว่าก็ทำตาเหลือกเหมือนคนโรคจิต บางคนนิสัยขี้อิจฉาแต่ ไม่แสดงออกทางสีหน้าและคำพูด แต่ตอนที่คุณเดือดร้อนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไร บางคนน่ะอิจฉาริษยาแต่ไม่ได้แสดงออกว่าอิจฉา บางคนเนี่ยอิจฉาริษยาแล้วก็แสดงออกแบบเปิดเผย เวลาเจอคุณจะชอบทำหน้ากวนตีนทำตาเหลือกๆมองด้วยสายตาที่หมั่นไส้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณก็ต้อง สแกนกรรมสแกนคนด้วย บางครั้งคนที่เงียบที่สุดอาจจะเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดก็ได้ คนที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคุณน่ะบางทีอ่ะอาจจะเป็นคนที่จิตใจปกติ ส่วนคนที่ป่วยเป็นโรคจิตเภทอาจจะไม่ใช่คนที่น่ากลัว คนที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่มีสติ ไม่ได้บ้า ส่วนคนที่มันเป็นบ้าไปแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ใช่คนที่น่ากลัวอะไร เพราะเขาบ้าไปแล้ว คนบ้าก็คือคนที่มันบ้า แล้วคนบ้าเนี่ยบางทีอ่ะมันทำอะไรไม่รู้ตัว บางทีอ่ะคนที่มันสติไม่ดีมันบ้าแล้วอาการมันกำเริบอ่ะเห็นป้าตัวเองเป็นผีปอบแล้วเอามีดมาแทงอ่ะ บางคนอ่ะก็เป็นบ้าเพราะเสพยาบ้าบางคนก็เป็นบ้า เพราะ สมองได้รับการกระทบกระเทือน แล้วก็เป็นบ้าบางคนเนี่ยไม่ได้บ้าเพราะเสพยานะแต่บ้าเพราะว่าเห็นพ่อกับแม่เนี่ยทะเลาะกันหนักทุกวัน จนทำให้ ป่วยเป็นโรคสมองพิการเพราะว่าสารคัดหลั่งในสมองทำงานผิดปกติ ก็เลยทำให้มีอาการทางจิตกลายเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ คือเครียดจนสมองอ่ะพิการ ทำงานไม่ได้เรียนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ไพ่อ่ะมันเตือนไงว่าการที่คนเหล่านี้เขาเป็นแบบนี้ การที่คนคนนี้เขาเดือดร้อนการที่คนคนนี้เขามีปัญหาเรื่องเงิน การที่คนคนนี้กลายเป็นบ้าการที่คนคนนี้มีปัญหาเรื่องเงินการที่คนคนนี้มีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยมันเกิดจากตัวเขาทำไม่ได้เกี่ยวกับคุณ เป็นสิ่งที่ตัวเขาอะทำตัวเขาเอง มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณ คุณก็อยู่ของคุณเฉยๆอะแต่ว่าคนที่เคยทำให้คุณเดือดร้อน คุณอยู่ของคุณเฉยๆ แต่คนที่คิดร้ายคุณ คนที่ทำให้คุณเดือดร้อนเนี่ย เขาดวงตก เขาดวงซวย เขาเดือดร้อน ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณ เพราะว่าคุณน่ะต้องรู้ตัวว่าเพื่อนน่ะมันมีหลายแบบ มันมีทั้งเป็นกัลยาณมิตร เพื่อนเสมือนโจร เพื่อนเสมือนเพชฌฆาต เพื่อนเสมือนเพชฌฆาตก็คือแบบอีแอมไซยาไนด์อ่ะ เออน่ะ เพื่อนฆาตกรรม เพื่อนที่ทำให้ตัวคุณเดือดร้อนน่ะ แบบเพื่อนของแตงโมนิดา เพื่อนที่เป็นต้นเหตุให้เราเดือดร้อน จนนำความตายมาสู่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ